ครับกราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะครับพบกับผม XjapanChanel นะครับ อ่ามาพบกับในเกม Luna M ก็ ได้มีโอกาสได้มาเล่นนะครับ โอ้โหงอมแงมเลยนะครับ ตอนนี้ เลเวลห้าสิบแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธี การหา ของ craft เครื่องประดับนะครับ ของ craft เครื่องประดับ จะเป็นเครื่องประดับแต่ก่อนอันนี้มันรองเท้า อันนี้ อยู่ไหนนะ มันเป็นพวกเครื่องประดับนี่ครับ อย่างนี้นะครับ เครื่องประดับ นะครับ นี่ แล้วก็คลิกไปที่แร่นะครับ เห็นทางซ้ายไหมครับ Aquamarine นะครับ Sapphire นะครับ เฮ้ยไม่ใช่ Advanced Sapphire นะครับ ส่วนไอ้นี่ไอ้ลูกนี้นี่จะ drop ตาม monster นะครับ monster ตาม map นะครับ ก็จะอยู่คลิกดูนะครับ หล่นตาม map แล้วก็จะหล่นในดันด้วยนะครับ เดี๋ยวค่อยสอนอีกคลิปหนึ่งนะครับ ว่าหล่นในดันหล่นยังไง ก็เดี๋ยวเราก็ไปดูว่าวิธีหา ไอ้พวกแร่อย่างเงี้ย มันจะหากันยังไง เดี๋ยวรับ quest กัน อืม ให้กดตรงนี้นะครับ แล้วก็ อันที่สองเอ้ยไม่ใช่อันที่สองอันข้างล่างนะครับ ซ้าย นี่ครับ ดันนี่นะครับ ไปดูกันในดันเลยดีกว่า ครับ เข้ามาในดันแล้วนะครับ แร่ก็จะ คลิกหานะครับ เราจะคลิกหาแร่ นี่นะครับ ตัว Aquamarine ไม่ใช่ Aquamarine เอ้ย Sapphire นะครับ ผมจะหาทั้งสองอย่างนะครับ Aquamarine กับ Sapphire นี่นะครับ เราอยากได้ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ เครื่องประดับ เครื่องประดับ เครื่องประดับอยู่ไหนเออ นี่ไง เนี่ย เราอยากได้แร่นะครับ เป็น ตัวนี้ อ่า อันตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ทำอะไรมั่ง ประมาณนี้ แล้วก็มาหานะครับ ว่าเรามันต้องผสมอะไรมั่ง อยู่ตรงนี้นะครับ คลิกเลยนะครับ เห็นไหมครับ เห็นเม็ดเล็กๆข้างซ้ายมือไหมครับ เนี่ยแหละครับ เม็ดพวกนี้นะครับ เราต้องมาหาในดันนี้นะครับ ให้ติ๊กหานะครับ มันจะไวมากนะครับ ก็มาลงสักสองวันก็น่าจะครับ ได้สักสองชิ้นนะครับ วันละชิ้น อ่ะ เอาง่ายๆแค่นั้นนะครับ วันละชิ้น แต่ว่าของ drop ตามมอนนี่จะค่อนข้างที่จะตกยากหน่อย ก็พยายาม เนี่ยนะครับ ผมพอดี Aquamarine กับ Sapphire มันอยู่ติดกันนะครับ โอเคนะครับ การหา หิน ก็แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปเอาอีกคลิปหนึ่งเป็น หาอีกอย่างหนึ่งนะครับ